อ่ะสวัสดีครับนักเรียนทุกคน ก็วันนี้เรามาอยู่กันใน English Online Class สำหรับ Primary 3 หรือประถมศึกษาปีที่ 3 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันจากคาบที่แล้วที่คุณครูสอนเราไปถึงหน้าที่ 25 นั่นเอง คราวที่แล้วครูสอนยี่หน้า 24 สอนเรื่องคำศัพท์ใช่ไหมครับจำคำศัพท์ได้บ้างไหม มี clinic, repair shop, office, factory, store and bakery คือคำศัพท์ที่หมายถึงสถานที่ต่างๆ ห้าง โรงงาน ร้านขายของ ร้านซ่อมรถอะไรประมาณนั้นเป็นคำศัพท์ ส่วนวันนี้ที่เราจะมาต่อกันก็คือ หน้าที่ 25 ซึ่งจะเป็นการเอามาคำศัพท์พวกนั้นมาใช้ในประโยคคำถามต่างๆ ประโยคตอบอะไรอย่างนี้นั่นเองครับ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลย รูปที่ 1 นะครับ เด็ก sorry ผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงสองคนเนี้ยกำลังจะเข้าไปในที่ไหนสักที่หนึ่งเขาเอามือดันประตูอยู่ใช่ไหมครับคำถามก็คือ Are they going to the office? Are they going to the office? พวกเขากำลังจะเข้าภายในอะไรออฟฟิศจำได้ไหมครับสำนักงานนั่นเอง พวกเขากำลังจะเข้าไปสำนักงาน พวกเขากำลังไปสำนักงานหรือเปล่า เห็นไหมมือผลักประตูอยู่แล้ว ก็แสดงว่าไปใช่ไหมครับงั้นข้อนี้เราก็ต้องตอบได้ว่า Yes, they are. ใช่พวกเขากำลังไป ใช่พวกเขา กำลังเข้าไปในสำนักงานอยู่นั่นเอง หรือ ถ้าเราตอบ No, they aren't ก็ผิดใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาเข้าสิ เห็นไหมเขามือเปิดประตูอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือต้องตอบ Yes, they are นั่นเอง โอเค ข้อที่ 2 ครับ มาดูรูปที่ 2 กัน วิเคราะห์จากรูปก่อนเลย เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง 2 คนนี้ กำลังทำอะไรปั่นจักรยานกันใช่ไหม หน้าร้านอะไร เบเกอรี่คือร้านขายขนมปังนั่นเอง แล้วเขาปั่นจักรยานเนี่ยเขาดูเหมือนจะจอดไหมเขาปั่นผ่านใช่ไหมครับคำถามคือ Are they going to the bakery? Are they going to the bakery? พวกเขากำลังจะไป ร้านขายขนมปังหรือเบเกอรี่หรือเปล่า ที่ครูบอกว่าเขาปั่นจักรยานอยู่สองคนอ่ะ ก็ไม่ใช่ใช่ไหมเขาปั่นผ่านใช่ไหมครับเขาไม่ได้แวะเขาไม่ได้จอดจักรยานเพื่อจะเข้าร้านขายขนมปังไม่ได้แวะเลยเขาปั่นผ่านเฉยๆงั้นเราก็ตอบได้ว่า No, they aren't. No, they aren't. ไม่พวกเขาไม่ได้ไป ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อมาเรามาดูรูปที่ 3 กัน ผู้ชายผู้หญิง 3 คนเนี่ย คน 3 คนเนี่ยเห็นไหมครับ ใส่หมวกกันน็อกอยู่ใส่ helmet คือหมวกนิรภัยหมวกป้องกัน อยู่ตรงหน้าอะไรครับ entrance entrance คือทางเข้านั่นเองเห็นไหมแล้วมีปล่องมีควันออกมา ก็เดาพอเดาได้ว่ามันคือโรงงานหรือ factory นั่นเองคำถามก็คือ Are they going to the factory?
Are they going to the factory? พวกเขากำลังจะเข้าไปในโรงงานหรือเปล่า พวกเขากำลังจะไปโรงงานหรือเปล่า เนี่ยเขาอยู่หน้าทางเข้าแล้ว แสดงว่าอะไรไปใช่ไหมไปหรือไม่ไป ไปสิใช่ไหมเขาอยู่หน้าทางเข้าหน้า entrance แล้ว เราก็ตอบได้ว่า yes they are. Yes they are นะครับ ก็คือใช่พวกเขากำลังไป โอเคคำที่รูปที่ 4 ครับ เรามาวิเคราะห์รูปที่ 4 กันก่อน เหมือนเดิม นี่เห็นเขาว่า market แล้วก็เห็นผู้ชายกับผู้หญิงสองคนกำลังเดินเดินจูงสุนัขอยู่ พาสุนัขไปเดินเล่นใช่ไหมครับ นั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าก็พวกเขาเดินเล่นกันอะแล้วพวกเขาดูมีทีท่าว่าจะแวะเข้า market หรือเปล่า ก็ไม่ใช่ไหมครับคำถามก็คือ Are they going to the market? Are they going to the market? พวกเขากำลังจะไป sorry พวกเขากำลังจะไปตลาดหรือร้านขายก็คือตลาดนั่นเอง market คือตลาดนั่นเองพวกเขาจะไปตลาดกันหรือเปล่า เห็นไหมเขาจะพาหมาเดินเล่นใช่ไหมเขาก็ไม่ได้พาเข้าไปใช่ไหมครับ เราก็ต้องตอบด้วยว่า no they aren't. No they aren't. โอเค ง่ายๆเลยสำหรับถามตอบการถามตอบนะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูกัน เรามาฟังเพลงกัน เราลองฟัง sorry เรามาลองฟังเพลง แต่ก่อนจะไปฟังดูโครงสร้างกันหน่อยครับ โครงสร้าง present continuous ก็คือโครงสร้างประโยคที่กำลังดำเนินกระทำอยู่ในขณะนั้นนั่นเอง ง่ายๆเลย subject ประธานบวก is am are หรือ verb to be บวก verb ing ก็คือกำลังจะหมายว่ากำลังกระทำอยู่ ส่วนโครงสร้างประโยคคำถามก็คือเอา is am are verb to be ไปไว้ข้างหน้านะครับ แล้วเอา subject ลงมาอันที่ 2 กลายเป็น is am verb to be บวก subject บวก verb ing นั่นเอง ส่วนอันสุดท้ายโครงสร้างประโยคคำถามเอ้ย sorry โครงสร้างประโยคปฏิเสธ แค่เติม not เข้าไปหลังหลังเหมือนโครงสร้างประโยคบอกเล่าเลย แค่เติม not เข้าไปว่าไม่ฉันไม่ได้ทำนู่นนี่นั่นฉันไม่ได้เป็นอะไรประมาณนั้น แค่นั้นเองครับ นี่คือครูทบทวนโครงสร้าง present continuous ให้พวกเรานิดหนึ่งอ่ะเรามาฟังเพลงกันครับ
Where are you going?
Listen, write, and chant.
ลองฟังกันดูนะครับ
Where are you going?
Where are you going?
Where are you going?
Going
I'm going to the park.
to the park.
Are you going with Tom? No, I'm going with Mark. Where is Sue going?
She's going to the store. Is she going at 3? No, she's going at 4. Where's Jack going?
Where is Jack going?
He's going to Brazil. Is he going with Bob? No, he's going with Bill.
นักเรียนดูนะครับ ดูทีละคำเลย Where are you going? พวกคุณกำลังจะไปไหนกัน คุณกำลังจะไปที่ไหนกัน Where you go? Where ก็คือที่ไหนนั่นเอง Are you going ก็คือไปที่ไหนกัน พวกคุณกำลังจะไป คุณกำลังจะไปที่ไหนกันนะครับ คำแรก Where are you going? คุณจะไปที่ไหนกัน I am going to the park เนี่ยเขากำลังคุยกันใช่ไหมครับ เนี่ยเขาคุยกับหมายถึงคนนี้ I'm going to the park. Are you going with Tom? คุณไปกับทอมหรือเปล่า Are you going จำได้ไหมที่ครูบอกโครงสร้าง present continuous are verb to be บวกประธานบวก verb ing ส่วน with Tom คือทำหน้าที่เป็น object ก็คือหมายถึงว่าคนโดนเรากล่าวถึงนั่นเองครับ <coughs> ก็คือคุณไปกับทอมหรือเปล่า No, I'm going with Mark. ไม่เปล่านะฉันไม่ได้ไป ฉันไปกับมาร์ค I am going with Mark ก็คือ I am นั่นเอง am เรียกเป็นรูปย่อนะครับ โอเค ส่วนต่อมา where is Sue going? แล้วซูล่ะ ซูไปไหน ซูกำลังไปไหน เขาตอบว่า she's going to the store. Store ไปไหนครับ หล่อนกำลังจะไปที่ห้างหรือร้านค้านั่นเองไปซื้อของไปทำอะไรก็แล้วแต่คำถามต่อมาประโยคก็บอกว่า is she going at 3? Is she going at 3? อันนี้เขาไม่ได้ไปตอน 3 อะไรนะ คำถามคือเขาไปตอนเป็นคำย่อของ 3 o'clock นะครับ เราสามารถใช้แบบนี้ได้เลย Is she going at 3 ก็คือเขาหล่อนจะไปตอนบ่าย3โมงหรือเปล่า No, she's going at 4 ก็คือไม่หล่อนจะไปตอน 4 โมงเย็นนั่นเอง โอเคครับ ต่อมา Where is Jack going? ต่อเขาก็บอกว่าแล้วแจ็คล่ะ แจ็คไปไหน แจ็คกำลังจะไปไหน ผู้หญิงก็พูดตอบไปว่า he's going to Brazil เนี่ยเขาคุยโทรศัพท์กันเห็นไหมครับ He's going to Brazil ก็คือแจ็คกำลังไปประเทศบราซิล He is going to Brazil นั่นเอง บราซิลก็คือชื่อประเทศนะครับ ที่เพิ่งเตะกับอาร์เจนตินาไปใช่ไหมใครดูฟุตบอลก็น่าจะพอรู้จักประเทศที่นักฟุตบอลเก่งๆ เยอะๆ อะไรประมาณนี้ ต่อมาครับ Is he going with Bob? Is he going with Bob? เขาไปกับบ๊อบหรือเปล่า ไปไหน ไปบราซิลอะที่หมายถึงไปบราซิลอะไปกับบ๊อบหรือเปล่า เขาตอบต่อกลับมาว่า No, he's going with Bill. No, he's going with Bill ก็คือเขาไปกับบิลเขาไม่ได้ไปกับบ๊อบนั่นเอง นี้เป็นประโยค ง่ายๆทั่วไปสำหรับ present continue ก็คือเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินเกิดขึ้นอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดแล้ว เดี๋ยวคราวต่อไปเราจะมาเรียน เรื่อง preposition มากขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง by on นั่นเองครับเราวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคน Have a good day ครับ Bye.